สวัสดีเจ้า เจ้านี่มาต่อ EP แต่ว่าเรื่องห่าน มีคนสนใจเลยตั๊กก็มาถามว่าในช่วงระหว่างวันเนยจะต้องหื้อแหนเปิ้นแหมก่อ เดี๋ยวเนยปาไปหื้อผ่อ ช่วงเจ๊าๆ เนี่ยเนยจะปล่อยหื้อห่านออกมากิ๋นหญ้า หญ้าหน้าบ้านนี่เลยเจ้า เพราะว่าห่านเปิ้นเป๋นสัตว์กิ๋นพืชเนาะ หื้อเปิ้นออกมากิ๋นหญ้า นี่เจ้า เปิ้นจะมากิ๋นหญ้าในสวนเฮา จะกิ๋น เปิ้นจะมีหลายรุ่นขนาด เดี๋ยวเนยปาไปผ่อ เนี่ยเจ้า มีตึงน้อยตึงใหญ่ เจ๊าๆ มาก็ประมาณนี้เจ้า เฮาเนยบ่ได้หื้ออาหารเปิ้นเมื่อเจ๊านะเจ้า แหนแดงกับแกบนี่เนยหื้อเปิ้นแค่มื้อแลงตั๋วเดียว เมื่อเจ๊าเนยหื้อเปิ้นมากิ๋นหญ้า อันนี้ฝีมือห่านหมดเลยเจ้านี่นะ นี่เปิ้นมากิ๋นหญ้า เจ้า เนยแทบบ่ต้องตัดหญ้าเลยเจ้า อันนี้คือวิถีของห่านตี้บ้านนี่เนาะ เจ้า ลองไปผ่อกั๋นต่อ เนี่ยเจ้า เปิ้นจะมาหยิมหญ้า หยิมหญ้ากิ๋นทุกชนิดเจ้า แล้วก็หญ้าชนิดไหนตี้เปิ้นกิ๋นเปิ้นก็จะเว้นไว้ อันนั้นเฮาก็ค่อยกำจัดคนเดียว อย่าเจ้า อันนี้เปิ้นจะมีหลายรุ่นขนาด มันมีรุ่นน้อยออกมาก็มีนะคะ นี่เปิ้นจะจ้วยกั๋นเลี้ยง เปิ้นอยู่กั๋นเป๋นครอบครัวเอ้ยเจ้า แนะนำหื้อมีจ่าฝูงหื้อตั๋ว ถ้ามีตั๋วปู้สองตั๋วมันจะตี๋กั๋นเจ้า เจ้า มี หันหรือยังเจ้า ห่านได้เลี้ยงตี้บ้านนี่ จะเลี้ยงง่ายๆ เจ้า บ่ได้เปิ้นฮ้องหยัง บ่ได้หื้อยา บ่ได้หื้อหยังเปิ้นเลย เพราะว่าตั้งแต่เฮาฮู้วิธีธรรมชาติ เรียนสู่ธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวเนยปาไปผ่อแหน เพาะตี้เนยหื้อ เอาไว้หื้อสำหรับสัตว์เลี้ยงของเนยเนาะ เจ้า อันนี้เป๋นบ่อเพาะแหนของเนยเจ้า นี่เป๋นฟาร์มปิดเจ้า เดี๋ยวเนยปาไปผ่อ บ่อป้อพันธุ์แม่พันธุ์เจ้า มาตวยกั๋นมาเลย อันนี้ตี้บ้านก็จะมีเปิ้นฮ้องเกษตรอินทรีย์ อันนี้เป๋นสังเคราะห์แสง เป๋นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ต้องเตรียมไว้เจ้า เอาไว้เติมในบ่อป้อพันธุ์แม่พันธุ์จะอี้ อันนี้บ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เจ้า นี่คือพ่อเนอะ นี่ก็เจ้า อันนี้คือแหนแดง อะซอลล่าไมโครฟิลล่า เจ้า นี่เพาะไว้ เป๋นป้อพันธุ์แม่พันธุ์ เนี่ย เริ่มเต็มแล้วเจ้า หันก่อ นี่ อันนี้คือส่วนที่ลดต้นทุนในการเลี้ยงสัตว์ของเนยเนาะ อันนี้เลย อันนี้คือผ่อ บางคนเปิ้นถามว่าเปิ้นบ่มีพื้นที่ เปิ้นเลี้ยงได้ก่อ เลี้ยงได้เจ้า นี่หันก่อ ง่ายๆ เลย จะหันก่อ แหนของเนย ยาฮากมันจะยาวขนาดเจ้า หันหรือยังเจ้า ห่านบ้านเนย ตี้บ้านจะเลี้ยงห่านโดยธรรมชาติเจ้า แล้วก็บางคนเปิ้นถามก็มาเหมือนกั๋นว่า <laughs> ห่านซวกก่อ มันไล่แหบก่อ บ่ซวกเจ้า ห่านตี้นี่ยุบหัวก็ได้เจ้า แล้วก็พอแลมบ่ไปคุยลูกเปิ้นก็ต๋านะคะ แต่ว่าห่านตี้นี่เนยจะหื้อเปิ้นเลี้ยงต๋ามธรรมชาติเนาะ เมื่อเจ๊ามาเฮามีหน้าตี้ไปเปิดประตู๋ฮั้ว หื้อเปิ้นออกมากิ๋นหญ้าตี้บ้าน เมื่อแลงมาเฮาก็เอาแหนแดงผสมแกบไปหื้อเปิ้นกิ๋นเหีย อันนี้คือวิถีเกษตรรุ่นใหม่เจ้า ยินดีเจ้า ยินดีนักๆ ตี้มีหยังก็เอิ้นมาถามกั๋น แล้วเนยจะอัดคลิปไปหื้อเนาะ เจอกั๋นเตื้อหน้า